อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแสงธรรมนะคะรายการนี้นำเสนอโดยสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์ทางวัฒนายทีวีแห่งนี้นะคะวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันปัสกาสำหรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะเราได้ร่วมฉลองปัสกากันมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์วันพฤหัสบดีนะคะเรามีพิธีเสกน้ำมันศักดิ์สิทธิ์หรือฟื้นศีลบวชแล้วก็ในตอนค่ำเรามีการล้างเท้าและตั้งศีลมหาสนิทนะคะวันศุกร์บรรดาคริสตชนจะถือศีลอดอาหารวันเสาร์เราเสกน้ำเสกไฟค่ะแล้วก็เช้าวันอาทิตย์เราได้ร่วมฉลองปัสกากันในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณนะคะและวันนี้ค่ะยมบาคุณผู้ชมมาที่อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน Chanthaburi นะคะด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมพวกเขาถึงแต่งกายกันในชุดโบราณนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมในเหตุการณ์จำลองพระทรมานของพระเยซูเจ้าของชุมชนอาสนวิหาร Chanthaburi ค่ะ
วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นวันที่เราคริสตชนร่วมกันรำลึกถึงเหตุการณ์พระทรมานของพระเยซูเจ้า เป็นวันที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนกางเขน ตลอดระยะเวลา สองพัน กว่าปี พระทรมานของพระองค์ยังคงเป็นพระฉบับแบบที่ทำให้คริสตชนทั่วโลกสามารถผ่านความทุกข์ในชีวิตมาได้ ในหลายประเทศมีการใช้รูปแบบในการร่วมหนทางทุกข์กับพระเยซูเจ้าแตกต่างกันไป วัดในประเทศไทยหลายแห่งก็จัดให้มีการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนั้นเพื่อให้ผู้ร่วมในพิธีเหมือนร่วมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ ที่อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมล Chanthaburi ก็เช่นกันได้จัดให้มีการจำลองเหตุการณ์พระทรมานของพระเยซูคริสต์เจ้าขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยคุณพ่อวัชรินทร์สมานจิตได้ริเริ่มให้สัตบุรุษมีส่วนร่วมในการแบกกางเขนไปรอบๆอาสนวิหาร ปีต่อมาคุณพ่อสุเจนฝนเรืองมาเป็นเจ้าอาวาสก็ยังคงจัดให้มีการจำลองเหตุการณ์พระทรมานนี้โดยมีกลุ่มส่งเสริมชีวิตครอบครัวเข้ามาดำเนินการและได้มีการแต่งกายให้สมจริงตามสมัยของพระเยซูเจ้าและมีการตกแต่งฉากให้สมจริงรอบๆอาสนวิหาร และในทุกๆปีการจำลองเหตุการณ์ก็ยังคงได้รับการปฏิบัติเหมือนเช่นเคย จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณพ่อยอดเสนารักษ์เจ้าอาวาสได้เพิ่มมิติของการแพร่ธรรมการประกาศพระวาจาและการมีส่วนร่วมของชุมชนเข้าไปด้วย โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการจำลองเหตุการณ์พระทรมานพร้อมทั้งขยายรูปแบบและเส้นทางโดยเริ่มต้นเดินทางกางเขนจากอารามคาแมสู่อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมล
คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยพ่อคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มก่อนหลังจากที่เขาอยู่รอบๆวัด เราก็คิดว่าเราลองขยายแล้วผ่านเส้นทางตลาด ที่มีชุมชนคริสตชนค่อนข้างมาก แล้วก็มีคนแก่บ้างผู้สูงอายุบ้างที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาไม่สามารถมาร่วม เวลาที่เรา จำลองเหตุการณ์ผ่านชุมชนผ่านตลาด เขาจะได้ออกมา ปีที่แล้วก็สังเกต สัตบุรุษก็ตกแต่งบ้านของตัวเองสวยงามจุดเทียนแล้วก็นำผู้สูงอายุที่อยู่ในรถเข็นบ้างอยู่ในเก้าอี้บ้างอยู่ในเตียงบ้างมาอยู่ที่หน้าบ้านเหมือนกับจะรอรับ การเสด็จผ่านของพระเยซูเจ้าก็รู้สึกเป็นภาพที่น่าชื่นชมซาบซึ้งใจคือสองข้างทางเนี่ยแทบจะ แน่นไปด้วยฝูงชน นะครับและขบวนค่อนข้างจะยาว เราได้ได้ประเมินผลแล้วก็ได้ดูปริมาณของบุคคลที่เข้าร่วมก็ประมาณ สี่พัน กว่าคน นะครับในปีที่ผ่านมาแล้วก็เขาก็ติดตามตั้งแต่สถานที่หนึ่งที่หน้าอารามคาแมนที่พ่อบอกว่าเหมือนกับจวนผู้ว่า นะครับก็มีจินตนาการนิดหน่อย นะครับแล้วก็เดินผ่านมาตามถนนหนทางที่มีป่าบ้างมีอะไรบ้าง นะครับเราพยายามบอกกับ ผู้คนที่เข้าร่วมว่าไม่ใช่ชมการแสดงแต่กำลังเดินทางกางเขนสิบสี่ภาค นะครับแล้วก็มาถึงอาสนวิหารแห่งนี้
การเดินทางกางเขนนี้ผ่านบ้านเรือนคริสตชนเป็นระยะทางประมาณสองกิโลเมตร ตลอดสองข้างทางบรรดาคริสตชนต่างก็จุดเทียนและตั้งแท่นพระเพื่อรอรับเสด็จพระคริสตเจ้าท่ามกลางผู้คนที่ร่วมในหนทางทุกข์อันเต็มไปด้วยเสียงภาวนาและความเศร้าโศกเสมือนได้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆซึ่งถูกถ่ายทอดผ่านทางผู้แสดงจากคนในชุมชนเสียงเพลงฉากแสงและสีโดยใช้เวลาในช่วง สี่สิบ วันของเทศกาลมหาพรตซักซ้อมการแสดงและเตรียมงานโดยมีสภาอภิบาลของอาสนวิหารเป็นผู้ดูแล
ทางอาสนวิหารก็มอบหมายให้กับสภาภิบาลเป็นผู้รับผิดชอบ และ สภาภิบาลก็ให้ตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อจัดงานการจำลองเหตุการณ์นี้เพื่อเตรียมการ คณะอนุกรรมการชุดนี้ก็ได้ประชุมกันแล้วก็ แบ่งงานกันมอบหมายภาระหน้าที่รับผิดชอบกันและกันโดยพยายามเกลี่ยและกระจาย บทบาทและความรับผิดชอบให้ครอบคลุมทุกกลุ่มองค์กรคาทอลิกที่มีในอาสนวิหาร ก็ถือว่าเมื่อทุกฝ่ายทุกกลุ่มได้รับทราบก็ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมืออย่างดี
สภาภิบาลที่นี่ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็เข้มแข็งเราก็แบ่งงานวางแผนแบ่งงานเป็นส่วนๆ ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องของบท นะครับก็จะมาศึกษาพระวรสาร ดูว่าพระวรสารว่าอย่างไรแล้วเหตุการณ์ต่างๆนั้นเริ่มต้นอย่างไรไป จบสิ้นเอาที่ไหนนะครับแล้วก็ได้แบ่งให้เป็นมีผู้กำกับการแสดงเพื่อที่จะรวบรวมนักแสดงต่างๆนั้นเป็นเป็นทีม
ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรครับก็อ่านพระคัมภีร์ครับ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจาก คุณพ่อบางท่านนะฮะ แล้วก็ คุณพ่อก็หลายท่านนะครับหลายท่านแล้วก็คณะซิสเตอร์จากคณะรักกางเขนนะครับ ก็มีหลายหลายท่านที่มาช่วยกันตรงส่วนนี้ แล้วก็บางทีเรา เราก็สื่อออกมาโดยเพลง พอถึง หกล้มของพระเยซูเจ้าเนี่ยซึ่งผมคิดเองนะการหกล้มของพระเยซูเจ้าสามครั้งเนี่ย มันไม่มีบทพูด เพราะพระเยซูเจ้าไม่เคยบ่นไม่เคย ไม่เคยบอกว่าเจ็บปวดอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาดูว่า เราจะทำยังไงให้คนเห็นภาพว่าที่พระองค์ล้มลงไปเนี่ยเจอกับอะไรบ้างตรงนั้นแล้วล้มถึงสามครั้งเนี่ย เราต้องมาแต่งเพลงใหม่ เอาเพลงนี้ขึ้นมาแล้วเขียนเนื้อใหม่ว่าครั้งแรกเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องจินตนาการ แล้วก็ครั้งที่สองเราจะพูดอะไร พูดถึง ล้มลงไปมีฝุ่นฟุ้งหินแทงทะลุ ผ้าออกมาโดนเนื้อมันจะเจ็บปวดขนาดไหนอะไรอย่างนี้
ก็มีทั้งความยากและก็ง่ายในในแง่ของการทำงานนี่คือความจริง ในง่ายนี่คือพูดว่าเพราะว่าทุกคนมาด้วยใจแน่นอนว่าว่าเป็นอาสาสมัครและมาด้วยใจเต็มใจซึ่งจะมาทำงานตรงนี้เพื่อจะ เหมือนกับทุกคนมาเพื่อพลีกรรมอยู่แล้วแต่ละปีเหมือนเราได้มาเดินรูปโดยโดย โดยที่เอากิจการที่ตัวเองทำนี่เป็น